เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว Xiaomi 17 Series มาพร้อมกับดีไซน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจ Xiaomi 17 Series ได้ประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ โดยได้มีการเผยแพร่ภาพดีไซน์ของทั้ง สาม รุ่นออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันแล้วล่าสุด Xiaomi ได้ปล่อยข้อมูลชุดใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงดีไซน์ที่โดดเด่นในแต่ละรุ่นอย่างชัดเจน Xiaomi 17 เริ่มต้นกันที่รุ่นพื้นฐานอย่าง Xiaomi 17 ที่เพิ่งเปิดตัวให้เห็นในเช้านี้ โดยมีการเผยให้เห็นดีไซน์โดยรวมที่น่าสนใจมากขึ้นทั้งในเรื่องของสีสันที่มีให้เลือกถึงสองสีได้แก่สีฟ้าและสีขาวที่มีความเรียบง่ายและทันสมัยอย่างมาก นอกจากนี้หน้าจอของ Xiaomi 17 ยังมีขอบที่บางเฉียบมากเพียง หนึ่งจุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร และมีอัตราส่วน สิบเก้าจุดหกเก้า ทำให้ผู้ใช้สามารถเพลิดเพลินกับมุมมองที่กว้างขวางและเต็มอิ่มยิ่งขึ้น Xiaomi 17 Pro สิบเจ็ด Pro Max สำหรับรุ่น Pro ก็ยังคงมีดีไซน์ที่น่าตื่นเต้นตามที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ โดยมาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่ที่โดดเด่นและหน้าจอที่สองที่ด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งการแสดงนาฬิกาที่สวยงาม หรือเป็นหน้าจอพรีวิวก่อนการถ่ายภาพ กรอบตัวเครื่องมีลักษณะเหลี่ยมและผิวด้านพร้อมโมดูลกล้องที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อยจากฝาหลัง ซึ่งแสดงถึงความเรียบง่ายแต่ยังคงมีลูกเล่นที่น่าสนใจ ในส่วนของหน้าจอของ Xiaomi 17 Pro และ สิบเจ็ด Pro Max ก็ทำได้ดีไม่แพ้รุ่นพื้นฐานด้วยขอบจอที่บางเฉียบเพียง หนึ่งจุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร และยังเป็นจอแบบแบนเต็มรูปแบบทั้งคู่ สำหรับ Xiaomi 17 Series เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ รอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย นี่คือการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นมากๆที่ทุกคนไม่ควรพลาด ที่มา Xiaomi Weibo หนึ่ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วีโบ ดอท คอม สแลช สอง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สแลช ห้า สอง หนึ่ง สาม หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก ห้า หก สี่ ห้า หนึ่ง หก สอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วีโบ ดอท คอม สแลช สอง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สแลช ห้า สอง หนึ่ง สาม หก เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด แต่มีข้อสงสัยอยู่บ้าง คุณคิดว่า Xiaomi 17 Series จะสามารถแข่งขันกับแบรนด์อื่นๆได้หรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดีไซน์ใหม่ที่เปิดตัว แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม